ครับผมสวัสดีครับก็มาพบกับเปารีวิวนะครับผมก็ก่อนอื่นเนาะก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันปีใหม่ไทยเนาะครับผมก็วันสงกรานต์นะครับผมช่วงนี้ก็อ่าสิ่ง ก็ขออวยพรพี่ๆเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าสิ่งไหนที่พี่ๆเนี่ยคิดคาดหวังไว้นะครับก็ขอให้สุขสมดั่งใจที่ปรารถนานะครับผมครับก็ก่อนอื่นนะก่อนที่จะมารับชมคลิปนะครับผมก็ฝากพี่ๆกดถูกใจเนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปเนาะสิ่งที่ผมคาดหวังไว้เนี่ยก็มีเนาะผมก็คาดคิดไว้ก็คาดหวังไว้ว่าอยากจะมีผู้ติดตามสักห้าร้อยคนนะผมวันนี้ก็ขาดอีกแค่นิดเดียวนะครับผมก็ฝากพี่ๆกดติดตามนะครับผมก็เผื่อที่ผมจะทำคลิปเนาะต่อๆไปนะครับผมครับก็อ่าก็เหมือนกับทุกๆคลิปเนาะที่ผมจะนำเนี่ยสินค้าเครื่องมือช่างเนี่ยครับผมมารีวิวเนาะคุณสมบัติในเบื้องต้นให้พี่ได้ชมนะครับผมสินค้าที่ผมนำมาในวันนี้นะครับเป็นตระกูลไร้สายอีกเหมือนเช่นเคยนะครับผมเนาะเพราะว่า ในคลิปคลิปที่ผมทำเนี่ยส่วนมากไร้สายเนี่ยก็จะเป็นกระแสที่นิยมอยู่ในช่วงนี้นะครับผมก็ประจวบเหมาะกับที่ผมมีสินค้าที่เป็นไร้สายเนาะวันนี้ที่จะนำมารีวิวให้พี่ๆได้ชมนะครับผมสินค้าที่ผมนำมาในวันนี้ก็เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายเนาะแบบไร้สายนะครับผมตัวนี้สินค้าเนี่ยเป็นของแบรนด์ rowel นะครับผมสินค้าของแบรนด์ rowel เนี่ยก็รับประกันสินค้าให้อยู่ที่หนึ่งปีนะครับผมรุ่นรุ่นเนาะรุ่นตัวนี้ก็อยู่รุ่นของเขาเนี่ยก็คือ DOS หนึ่งสองห้านะครับตัวมอเตอร์ของตัวเครื่องขัดกระดาษทรายรุ่นนี้เป็นมอเตอร์แบบ brushless แล้วนะครับผมตัวนี้ก็คือไร้แปรงถ่านเนาะครับผม อ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูสเปคตัวเครื่องก่อนนะครับว่าคร่าวๆประมาณไหนนะครับผม อ่าตัวเครื่องตัวนี้ครับรุ่นนี้เขาสามารถปรับรอบได้สามระดับนะครับตัวรอบแรกเนี่ยตัวเกียร์แรกเนาะรอบเขาก็อยู่ที่ไล่ไปตั้งแต่ เจ็ดพัน รอบนะครับผมพอเราปรับมารอบที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ เก้าพัน รอบนะครับรอบสูงสุดของตัวเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับอ่าตัวเนี้ยอ่าจะใช้ตัวแบตเตอรี่นะครับกำลังก็อยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยอ่าอย่างที่ไทยวัสดุเนี่ยเขาจะขายเฉพาะเป็นตัวเครื่องเปล่านะครับจะไม่ได้รวมตัวแบตเตอรี่เนาะอ่าครับแต่ว่าถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ยมีแบตเตอรี่ของตัว Makita หรือว่า DeWalt หรือว่าแม้กระทั่ง Pumpkin เนี่ยก็สามารถมาใช้กับตัวรุ่นนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองลองมา test ตัวเครื่องดูเนาะครับประมาณไหน ตัวเครื่องตัวนี้นะครับขนาดขนาดหน้าของกระดาษทรายเนี่ยเขาก็อยู่ที่ห้านิ้วนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลเนาะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวเครื่องก็จะมีถุงเก็บฝุ่นมาให้นะครับตัวนี้ถ้าเราดูดเนาะมันก็จะดูดไปเก็บฝุ่นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปรับได้เนาะรอบก็หนึ่ง สอง สามก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองปิดก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเรามีแบตของ DeWalt เนี่ยก็สามารถมาใช้ได้นะครับก็จะมีตัวแปลงเนาะมีตัวแปลงให้ ครับนี่ เปิดเครื่องแล้วกดกดเลือกระดับก่อนนะครับ นี่ครับ หนึ่งสองเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับงาน ดี ไอ วาย เนาะขัดผมอ่าขัดอ่าพวกไม้พวกเฟอร์นิเจอร์โดยทั่วไปนะครับผมตัวนี้เนาะอ่าสินค้าตัวนี้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็เราลองมาดูสินค้าตัวจริงได้เนาะที่ไทยวัสดุทุกสาขาเลยนะครับผมหรือว่าผมก็จะฝาก ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์ตัวนี้ก็เป็น ลิงก์ตัวหนึ่งเนาะที่พี่ๆสามารถสั่งสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผมอย่างหนึ่งเนาะผมก็จะได้รายได้จากตรงตรงนี้นะครับผมสุดท้ายก็ขอ กราบขอบคุณแล้วก็กราบสวัสดีนะครับผมครับ